Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
Ajazz เอ เค สามสิบห้า ไอ วี สาม จาก Tsunami Thailand คีย์บอร์ด gaming ที่มาในราคาสบายกระเป๋าคีย์บอร์ดสามารถเปลี่ยนลูกเล่นได้มากมายนะครับผมแสงสีเสียงเนี่ยได้ถึง ยี่สิบ แบบกันเลยทีเดียวนะครับ และการผลิตคีย์บอร์ดแบบ High-End ไม่มีการประกอบโดยใช้น็อตรองรับได้ทั้ง Mac และ Windows สามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้ทุกปุ่ม เชื่อมต่อ ยู เอส บี เพื่อความเสถียรนะครับผม และที่สำคัญนะครับผมทาง Shopee นะครับผมกำลังจะมีโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลดใหญ่มาก ลดสูงสุดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ใครที่สนใจและอยากได้ส่วนลดก็กดติดตามนะครับผม Tsunami Thailand ใน Shopee นะครับผมรวมถึงช่อง YouTube Tsunami Thailand นะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม และที่ LUNG YUT ชอบสุดๆเลยนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้เสียงนุ่มละมุนมาก สินค้าเนี่ยโคตรคุ้มนะครับผมคุ้มจัดคุ้มจริงนะครับผมยังไง LUNG YUT ก็ฝากกันด้วยนะครับผมไปกดติดตามกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับ โอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็เรามาอยู่กับ ไอ ดี เอ็น เอฟ ที ของเรานะครับ ซึ่งบอกได้ว่าเป็น ไอ ดี หลักเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้นะครับ เราจะมารีวิวนะครับผมเจ้าตัวดารุมะที่เป็น Ranger เอ็น เอฟ ที ครับผมตัวนี้เลยครับทุกคนดารุมะอะไรเนี่ยดารุมะเวลอะไรวะครับโอ้โห จี เอ็ม ตั้งชื่ออะไรของ จี เอ็ม เนี่ยเออตุ๊กตาดารุมะเจิดจ้านะครับผมถ้าเกิดเป็นร่างเก้าดาวนะครับผมแล้วก็ร่าง hyper ตุ๊กตาดารุมะแวว <laughs> แล้วก็อีกร่างหนึ่งคือร่างแรกนะครับผมร่างแปดดาวธรรมดานะครับผมก็เป็นตุ๊กตาดารุมะทองเหมือนว่าชื่อตุ๊กตาดารุมะทองนี่มันจะเท่มากๆเลยนะครับโอเคไปเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าเจ้าดารุมะเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้างดารุมะทองกันแล้วกันเราขอเรียกกันแบบนี้เลยแล้วกันนะครับมาดารุมะทองนะครับผมเป็นเรนเจอร์สายว่องไวนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับผมเป็นเรนเจอร์ที่มีพลังโจมตีนะครับอยู่ที่สองล้านสองนะครับผมเลือดอยู่ที่แปดล้านเจ็ดนะครับแล้วก็เป็นเรนเจอร์ที่วิ่งเร็วนะครับผมยืนจุดสามร้อยนะครับผมท่านผู้ชมยืนจุดสามร้อยนะและที่สำคัญเนี่ยค่าแร่ธาตุ สองพันหนึ่ง นะครับผม hyper max นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเก้าดาวก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะค่อนข้างจะแบกแร่เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเรนเจอร์ที่มันแบกแร่แบบนี้มันจะมีความสามารถที่มาทดแทนกันได้หรือเปล่าคือมันจะเก่งมาทดแทนกันได้หรือเปล่านะครับผม cooldown เรนเจอร์ที่ หก จุดห้า วินาทีนะครับเราไปแบบรวดเร็วเราไปดูที่สกิลหนึ่งกันเลยกันแล้วกันนะฮะ สกิลหนึ่ง damage พิษนะครับผมหกเท่านะครับผม damage พิษหกเท่านะฮะแล้วก็มี อัตราความแม่นยำคือลดอัตราความแม่นยำแล้วก็ลดอัตราความแม่นยำของทักษะด้วยนะครับผมก็คือลด ความแม่นของสกิลนะครับผมเออ มี damage สามสิบ เท่านะมียกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูไม่ใช่ยกเลิกอมตะนะครับผมลดพลังโจมตีของศัตรูตัวนี้ถ้าเกิดอ่า damage ลงไปแล้วแบมเข้าไปเนี่ยมันจะลดพลังโจมตีของศัตรูด้วยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ลดความเร็วการโจมตีของศัตรูด้วยนะครับผมสำหรับสกิลหนึ่งและสกิลสองนะครับผมสกิลหนึ่งมีความกว้างอยู่ที่สองร้อยห้าสิบจุดและสกิลนี้มันจะเป็น สกิลที่เป็น damage พิษนะทุกคนต้องบอกอย่างนี้ว่า damage พิษนะมันไม่ใช่แบบที่จะเป็นแรงอะไรมากมายแต่ว่ามันจะค่อยๆแบบ กัดกินกัดกร่อนไปนั่นเองนะครับผมกว้างสองร้อยห้าสิบจุดส่วนสกิลสองกระสุนทองคำนะครับผม พุ่งตัวขึ้นสู่ฟากฟ้าแล้วตกลงมาในแนวหลังของศัตรูอันนี้เราต้องไปทดสอบนะฮะมันจะเหมือนกับสกิลบาวล็อกหรือเปล่าเพราะว่าบาวล็อกเนี่ยมันจะข้ามหลังนะครับผมแต่หลังๆเนี่ยมันจะติดบ้างไม่ติดบ้างแต่ส่วนกระสุนทองเนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า damage มันจะไปถึงข้างหลังหรือเปล่าแล้วรุนแรงขนาดไหนในร่าง Hyper Max กับเกียร์อัปเกรดธาตุนะครับผมสกิลสองกว้างสามร้อยจุดนะฮะความสามารถขัดขวางกองทัพของศัตรูนะครับผมแล้วก็ขัดขวางการได้รับแร่ส่วนเก้าดาวนะครับผมมีดีอยู่อันเดียวก็คือ Rush Attack นะครับโอเคครับผม เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูกันที่ ไล่ด่านกันเลยเดี๋ยวเราไปไล่ด่านกันเลยเริ่มจากร้อยสี่เอ้ยร้อยอะไรล่ะสี่ร้อยสี่สิบสี่กันเลยเราไปเริ่มจากด่านสี่ร้อยสี่สิบสี่กันเลยนะครับผมดารุมะทองตัวนี้จะเป็นยังไงนะฮะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะฮะขอสลับก่อนเลยก็แล้วกันนะแล้วเรามาปล่อยดารุมะทองถ้าเกิด ถ้าเกิดมันมันน่าจะเสี่ยงทำเก้าดาวแม็กผมก็อาจจะทำนะถึงแม้ว่ามันจะไม่ทะลุอมตะก็แล้วแต่นะแต่ผมก็คิดว่า น่าจะมาลองเล่นดูแบมอู้หูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยแรงจัดโอ้โหอะไรเนี่ยแบมโอ้โห ทะลวงหลังไส้แตกดากรั่วกันเลยทีเดียวครับผมทะลวงดากเลยแบมโอ้โห เอาแล้วไงเอาแล้วไงทะลวงดากแบบ เรียบร้อยโอ้โหเอาเรื่องจัดว่ะ เอาเรื่องจัดว่ะคือเอาง่ายๆมันมี โอ้โหคือแบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันเกิดอะไรขึ้นอะไรมันจะ อัปเดตเวอร์ชัน สิบจุดห้าจุดหนึ่ง อะไรครับพี่ ไป ลองก่อนนะครับ อีกรอบหนึ่ง มามามาทะลวงแนวหลังทะลวงแนวหลังอย่างนั้นแหละไป ดูซิว่าจะทะลวงแนวหลังหรือเปล่าปั๊บนี่ครับ skill หนึ่ง skill พิษครับ skill สองแป๊มนี่ครับทะลวงแนวหลังครับโอ้โหข้ามหลังเฉยข้ามหลังเฉยครับแต่ว่า skill สองเนี่ย อืมติดยากอยู่นะแป๊มโอ้โหเอาแล้วไงเอาแล้วไงคือแรงอยู่นะทุกคนเฮ้ยผมอยากลองกับบอสนกเลยอ่ะทุกคนถ้าเกิดลองกับบอสนกนะถ้าเกิดเป็นร่าง hyper max นะคือแบบ ผมคิดว่าไม่ตายอ่ะแต่ว่าน่าจะเหลือเลือดแบบกระจึงหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราอัพเป็นเก้า max ล่ะถ้าเกิดเราอัพเป็นเก้า max เอออันนี้น่าคิดนะครับผมทุกคนโอ้โหแล้วตัวดูตัวน้องครับแป๊มแป๊มโอ้โหเอาเรื่องจัด skill หนึ่งแปะพิษไปก่อนแล้วก็ตามด้วย skill สองสร้าง damage ลดพลังโจมตีด้วยนะครับ skill สองสร้าง damage แล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรูไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวครับโอ้โห skill สองเหมือนจะดูดี skill หนึ่งเหมือนจะดูได้นะฮะเรียบร้อยครับดูดิผมขอลองอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับมาไปผมโคตรชอบเลย skill ข้ามหลังแบบเนี้ยมันเข้าทางผมจริงๆนะครับผมเออมาเก้าดาว max แร่ สองพันห้าร้อย นะอันนี้ hyper max นะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาลองไปตี พี วี พี โดยที่ผมจะถอดบาวร็อกออกไปด้วยแบมโอ้ย มันข้ามลึกกว่าบาวล็อกอีกนะนั่นเฮ้ยคือมันไม่สนใจตัวหน้าแล้วมันทะลวงดากอย่างเดียวเลยนะครับผมทุกคนมันทะลวงข้างหลังเลยเรียบร้อยโอ้โหใส่บอสก็ตายอ่ะเอาเรื่องจัดจัด เอาเรื่องจัดจัดจริงๆนะครับผมไปครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยยังไงยังไงต่อโอ้โหเอาเรื่องจริงๆนะฮะ แบม ส่วนใครนี่อยากให้ลุงเอาดารุมะทองตัวนี้ไปดวลกับตัวไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับคลิปหน้าก็อาจจะเอามาดวลให้ดูนะครับขอลองสี่ศูนย์แปดหน่อยดิ สี่ศูนย์แปดครับผมสี่ศูนย์แปดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนจะเป็นแมปกว้างๆนิดนึงนะครับผมไป ลองกันหน่อยแล้วกันนะสี่ศูนย์แปดแล้วไปสามเก้าหกตามด้วย พี วี พี ครับผม ซึ่งอย่างที่บอกผมจะถอด บาวร็อกออกไปเลยนะครับมา มาบอมโอ้ขนาด skill หนึ่งยังข้ามเหรอเฮ้ยฮัลโหล my friend ฮัลโหล my friend เกิดอะไรขึ้นเนี่ย skill หนึ่งยังข้ามเป็นบางช็อตโอ้โห skill สองก็เอาเรื่องจะจัดเฮ้ย skill หนึ่งมันก็ข้ามแล้วทุกคนข้ามเป็นบางช็อตนะข้ามเป็นบางช็อตเออเอาเรื่องนั้นเนี่ยเอาเรื่องนะที่ข้ามหลังไปที่ข้ามหลังที่ใส่ตัวนี้เลยใส่ตัวนี้ไอ้เขียวๆเนี่ย เรียบร้อยโอ้โหเอาเรื่องว่ะกระสุนกระสุนทองคำกระสุนทองคำล้วงหลังครับผมโอ้โหเรียบร้อยฮะเรียบร้อย โอ้กระสุนทองคำล้วงหลังถ้าเกิดมันถ้าเกิด damage มันจัดจ้านนะผมว่า มีสิทธิ์เสี่ยงหน้าเสี่ยงหน้าลุ้นนะครับ เรียบร้อยโอเคไปสามเก้าหกผมอยากรู้ว่าไอ้บอสนกนั้นมันจะตายหรือเปล่านะโดน damage กระสุนทองคำเข้าไปจะเป็นยังไงครับทุกคนไปผมอยากรู้ซะเหลือเกินนะครับโอเคไปลุยเลยไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอเอ้าโปรมันยังอยู่เหรอเนี่ยโปรมันยังไม่โดนแขวนอีกเลยทุกคน มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันนะกระสุนทองคำชื่อชื่อ skill อย่างเท่ครับ ปั๊บปั๊บแบมไปติดแปะเรียบร้อย damage ปั๊มตายเฮ้ย บ้าถ้าเกิดมันแปะ skill หนึ่งเสร็จแล้วก็มีพิษเกาะไปนิดนึงนะฮะทุกคนแล้วถ้าเกิดมันต่อด้วย skill สองเป็น combo หนึ่งสองเนี่ยบอสตายไปเลยเอ้ยบ้ามันจะเก่งเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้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 ยเดี๋ยวจะหาว่าลุงยุทธอวยว่ะ แต่ผมมองว่าเกียร์ต้องถึงนะทุกคนเกียร์ต้องถึงนะอืม มา กระสุนทองคำครับผม มาครับมา skill หนึ่งแบรมแปะไปแล้วครับแปะไปแล้วตามด้วย skill สองบัม มีสะเก็ดไปถึงข้างหลังครับผมมีสะเก็ดไปถึงข้างหลังถ้าเกิดมันมาออก skill หนึ่งก่อนมันแปะ damage พิษเรียบร้อยตามด้วย skill สองนะผมบอกเลยบ้านแตกครับผมบ้านแตกครับผมไปไปอีกสักหนึ่งเกมนะโอ้โหเกียร์คือเกียร์แบบนี้ก็โอเคนะผมว่า เกียร์แบบนี้โอเคเลยนะครับผมไปลุยครับมาดูกันอีกสักหนึ่งเกมก่อนไป พี วี พี ครับผมโอเคออกมาแล้ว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 ไปไป ไป skill สองได้ได้ไหมอยากเห็นน่ะ ปั๊มโอ้โห skill สองเลือดเหลือปริมปริมครับ skill สองเลือดเหลือปริมปริมถ้าเกิดเป็นเก้า max ผมว่านะเฮ้ยแต่ว่าโดน damage ก็ตายเลยนะโดน damage ก็ตายเลยนะเออ เอาเรื่องจัดว่ะ ผมเลยอย่างชอบเลยทุกคนเอาเรื่องจริงๆเอาเรื่องจัดจัดจริงๆนะเกียร์แบบเกียร์แบบนี้เล่นได้เลยนะอู้พระเจ้าและที่สำคัญมันแร่หนืดด้วยนะโอเคถึงเวลาที่ผมจะไป พี วี พี โอเคครับเรามาสู่โหมด พี วี พี นะครับผมแล้วก็ผมได้ถอดเจ้าตัวบาวร็อกออกไปเรียบร้อยนะฮะตามด้วยการที่ผมเนี่ยใส่เจ้าตัวดารุมะตัว เอ็น เอฟ ที ตัวนี้นะครับผมมาเรียบร้อยซึ่งเราใช้ตัว เอ็น เอฟ ที สามตัวในการเล่นเลยนะครับผมไม่รู้มันจะสมดุลหรือเปล่าในการที่เราขาดเจ้าตัวอ่า อ่าเรียกว่าบาวร็อกออกไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะสำหรับทีมของเราขาดบาวร็อกออกไปนี่ไงโอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้วแต่ก็ตายง่ายนะค่อนข้างตายง่ายเลยทีเดียวนะครับผมทุกคนสำหรับ เจ้าตัวนะครับผมดารุมะร่างทองของเรานะครับมาดูว่าเราจะดันกลับไหวหรือเปล่านะฮะผมพยายามปล่อยดารุมะออกมาให้ทุกคนได้เห็นอยู่นะแต่ว่ามันก็ตายง่ายเกินไปนะครับโอ้โหไม่สามารถจะยืนอยู่ได้นะจริงๆเล่น พี วี พี เนี่ยมันก็น่าจะยืนได้สักนิดนึงนะแต่มันไม่ยอมออกมาเลยทุกคนฉีดไปต่อครับเราฉีดไปต่อเราฉีดไปต่อดารุมะติดแร่ครับผมติดแร่หนืดนะโอ้โหแพ้ทางจัดจัดแต่ก็ยืนใส่ damage กันอยู่ตอนนี้นะครับไปลุยครับอือหือ อื้อหือแต่ถ้าก่อตัวได้ก็เอาเรื่องอยู่นะครับผมทุกคนถ้าเกิดก่อตัวได้ก็ยังพอโอเคเล่นได้อยู่นะครับเนี่ยมาไปครับผมลุยกันต่อครับมา Let's go อืม ถ้าเกิดได้ก่อตัวก็โอเคครับผ่านอยู่นะครับเราเจอกับเลเวลตำนานแปดสิบเก้าเลยนะครับโอ้แล้วเขาก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับผมเรียบร้อยครับก็ชนะไปนะพยายามปล่อยตัวอื่นก่อนครับถ้าเกิดจะเอาดารุมะตัวนี้ลงมาเล่นนะฮะแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดทำเก้าดาว max มันก็น่าจะอึดกว่านี้อยู่นะครับเก้าดาว max อาจจะอึดกว่านี้อยู่นะครับผมท่านผู้ชม โอเคครับผมเรามาเจอกับทีมนี้นะครับผมผมขอตีอีกสักหนึ่งทีแล้วกันนะไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับผมไปกันเลยครับสำหรับ ดารุมะร่างทองนะฮะเราจะได้เห็นอะไรมากมายหรือเปล่าใน พี วี พี ก็ไม่รู้นะครับผมแต่ผมก็ใส่เดี่ยวครับผมใส่เดี่ยวได้หมดเลยนะครับผมโอ้โหมันติดเวลามันติดนาฬิกาหยุดเวลาเยอะซะเหลือเกินนะครับผมโอเคเราต้องพึ่งพาเจ้าตัวโฮนี่ไวท์โซดามาก่อนนะครับโอ้โหดารุมะติดติดติดจริงครับติดเยอะด้วย เหมือนจะแบบอืมต้องต้องรอให้เพื่อนช่วยก่อนนะเอาโอเควิ่งมาละนี่ไงเออได้เห็นอยู่ได้เห็นอยู่ถ้าอยู่ในกลุ่มเพื่อนแล้วก็โอเคเลยนะครับเนี่ยเห็นปะถ้าอยู่ในกลุ่มเพื่อนแล้วมันก็โอเคโอเคครับผมทางฝั่งนู้นก็พัดมาเรียบร้อยฮะพัดมาแล้วยังไงผมก็พัดกลับไปดีรออะไรล่ะโอเคฉีดไปครับผมนี่ครับผมโอเคแหม ผมมีเพื่อนแล้วก็เก่งเลยนะมึงไอ้ดารุมะร่างทองนะครับผมกระสุนทองคำนะครับผมโอเคครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับสำหรับเนี่ยการที่เราเอาเจ้าตัวดารุมะร่างทองตัวนี้มาเล่นนะครับส่วนตัวผม ชอบมันเป็นกรณีพิเศษนะแต่ถ้าเกิดผมทำมาเนี่ยผมก็ต้องมาแย่งเกียร์กับบาวล็อกนะครับผมและที่สำคัญที่ผมถอดบาวล็อกออกก็เพราะว่าผมแย่งเกียร์จากบาวล็อกมานะครับผมช่องท้ายเว้นเสียแต่เนี่ยผมจะได้เกียร์จากด่านวิ่งมาแล้วมาใส่ให้เจ้าตัวดารุมะร่างทองนะครับผมก็อาจจะปั้นเก้าดาว max มารีวิวให้ทุกคนได้ดูถ้าเกิดอยากดูก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มันยอดวิวเยอะๆนะครับผมแล้วผมจะ รีวิวให้ดูในร่างเก้าดาว max นะครับโอเคครับผมยังไงวันนี้ก็ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Like a captive. I'm onto you. Used to pay to run my life, standing on rainbows, playing it cool.